สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับ mattmass นะครับ กับ Monster Hunter Rise Video ครับผมเรื่องที่ผมจะนำมาเสนอเพื่อนๆกันในวันนี้นะครับ ก็คือชุดเซตทางฝั่งของ Charge Blade นะครับ หลังจากล่าสุดที่ผมได้ทำการปล่อยตัววิดีโอวิธีการเล่น Charge Blade ออกไปนะครับ วันนี้ก็มาถึงตาของทางชุดเซตของเขากันบ้าง ว่าชุดเซต meta ของเขาเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ซึ่งชุดเซตที่ผมจะนำเสนอในวันนี้เนี่ยจะเป็นชุดเซตทางฝั่งของ Charge Blade แบบ Impact นะครับ เป็น Charge Blade สายระเบิดบูมบูมซึ่งตัวของอาวุธเนี่ยที่เข้าตาผมเลยนะครับจะมีอยู่ สอง อัน ซึ่ง damage ที่ออกมาเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ส่วนตัวผมผมก็จะเลือกจากหน้าตานะครับว่าอันไหนมันดีที่สุด ซึ่ง Charge Blade ตัวแรกก็คือ Diablo Stronggram นะครับ Charge Blade อันนี้ถือว่าเป็น Charge Blade ที่แบบหน้าตาดีมากนะครับ มันเป็นรูปของเขา Diablo จะมี Attack สูงมาถึง สองร้อยสามสิบ เลยนะครับ มี Sharpness ขึ้นถึงคมฟ้านะครับประมาณ สิบ หน่วยและหลังจากนั้นจะกลายเป็นคมเขียวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคมเขียวเนี่ยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไม มี Affinity ติดลบมาที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Defense Bonus อีก สิบ ไม่มีสล็อตนะครับ เป็น Phial แบบ Impact และ Charge Blade อีกตัวหนึ่งที่มี damage ที่เท่ากับเขาเลยนะครับ แต่ว่าจะมีข้อดีเรื่องของ Affinity ที่ไม่ติดลบนะครับ นั่นก็คือทางฝั่งของ Charge Blade ราจัง Underling Blade ทู นะครับ ตัว Charge Blade อันนี้จะมี Attack เท่ากันเลยนะครับ สองร้อยสามสิบ มีคมเป็นคมเขียว มี Thunder Attack มาอีก สิบสี่ นะครับ Affinity ไม่ติดลบ ไม่มีสล็อตเหมือนกัน และเป็นแบบ Impact นะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้เนี่ยความแตกต่างของเขาจะอยู่ที่ Ramp Up Skill นะครับ ทางฝั่งของ Diablo เนี่ย Ramp Up Skill ของเขาที่ผมเลือกใช้เนี่ยคือ Brutal Strike นะครับการทำงานของ Brutal Strike ก็คือในกรณีที่เราตีติดคลิที่เป็นคลิติดลบนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราตีติดคลิมันจะคูณ หนึ่งจุดสองห้า ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราตีติดคลิติดลบเนี่ยมันจะทำการลดลงนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเราตีติดคลิที่ติดลบ Negative Affinity เนี่ย damage ของเราจะหายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในฮิตนั้น ซึ่งตัว Brutal Strike เนี่ยมันมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้ damage ที่เราตีติดคลิติดลบเนี่ยคูณ สอง ก็คือปกติถ้าเราตีติดคลิที่ติดลบนะครับมันจะคูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็คือ damage เราจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเอา สอง ไปคูณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับมันก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดห้า เป็นตัวคูณใหม่ในกรณีที่เราติด Brutal Strike นะครับซึ่งเรามีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราตีติดคลิติดลบนะครับแล้ว damage เราจะคูณ หนึ่งจุดห้า ขึ้นมานะครับก็คือแรงกว่าปกตินั่นเอง อาจจะฟังดูงงๆแต่เอาเป็นว่าในกรณีที่เราตีติดคลิที่ติดลบเราจะตีแรงขึ้นแล้วกันนะครับแต่ว่าไม่ทุกครั้งนะครับมีโอกาสแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นกับการถ้าเป็นตัวของลาจังนะครับตัวลาจังเนี่ยเราจะไม่ได้มี Brutal Strike นะครับแต่ว่า skill ของเขาคือ Doodling Strike ก็ยากอีกแล้วนะครับจะเป็นเรื่องของการคำนวณเปอร์เซ็นต์บวก damage เพิ่มเติมเหมือนกันนะครับในกรณีที่เรามี Sharpness เป็นสีเขียวเนี่ยเรามีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะตีแล้วมี damage เพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแต่ทางฝั่งของ Doodling Strike เนี่ยมันจะคิดจากทุกทิศที่เราโจมตีเลยในกรณีที่เรามีคมเป็นคมเขียวนะครับหรือว่าต่ำกว่านั้น ซึ่งลาจังเนี่ยเขาขึ้นได้สูงสุดแค่คมเขียวอยู่แล้วนะครับถามว่าเอาจริงๆแล้วสอง skill นี้เนี่ยนะต่างกันเยอะไหม ผมคิดว่า damage มันไม่ต่างนะครับ แต่สิ่งที่ต่างคือความเท่ เพราะว่าถ้าเราไปใช้ทางฝั่งของ Brutal Strike เนี่ย เวลาเราติด Brutal Strike เนี่ย damage ของเราจะกลายเป็นสีม่วงขึ้นมานะครับ จะกลายเป็นการติด cri สีม่วงแล้วคือมันดูสวยกว่านะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมชอบตัว Charge Blade อันนี้มากกว่า ผมก็เลยเลือกใช้เป็น Charge Blade เดโบนะครับ แต่ว่า damage ที่ได้เนี่ยเท่ากันเลยนะครับ ทั้ง สองอย่างให้เลือกใช้อันไหนก็ได้ครับผม ในกรณีที่เราเลือกใช้เป็น Charge Blade ของ Diablo นะครับสกิล Brutal Strike เนี่ยมันจะไม่ได้ติดมากับ Charge Blade ของ Diablo อยู่แล้วนะครับ เราต้องอัปเกรดมาจาก tree ของ Barroth นะครับ มันจะมี Brutal Strike อยู่ ก็คือให้เราสร้างมาจาก tree ของ Barroth ก่อนนะครับ และหลังจากนั้นก่อนที่เราจะอัปเกรดขึ้นมาเป็น Diablo Tree ให้เราทำการใส่สกิล Brutal Strike ไว้ในตัว Charge Blade ก่อนนะครับ พอเราอัปเกรดขึ้นมามันจะติดอยู่ และหลังจากนั้นเราก็จะได้สกิล Brutal Strike มันเลยนะครับ ต่อมาเราลองมาดูตัวชุดเซตกันเลยนะครับว่าชุดเซตของเขาเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง ซึ่ง build หลักๆของ Charge Blade ที่ผม build เอาไว้นะครับ มันจะเป็น build ในการตั้งเคาน์เตอร์หรือว่าใช้สกิล Offensive Guard ในการ boost up damage นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยจะเอาชุดเซตนี้นะครับไปเล่นแบบที่ไม่ใช้การตั้งเคาน์เตอร์ ผมแนะนำว่าให้เอาสกิล Offensive Guard ออกแล้วใส่เป็น Attack ไปนะครับ มาดูกัน ตรงส่วนหัวนะครับผมจะเลือกใช้เป็นของ Almudron Helm ใน Almudron Helm เนี่ยมันจะได้สกิล Rapid Mob มาที่ level สอง แล้วก็มี slot level สอง อีก สอง ช่อง ผมจะใส่เป็น Rapid Mob เข้าไปอีก หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ใส่ Artillery เข้าไปอีก หนึ่ง จะได้เป็น Rapid Mob สาม Artillery หนึ่ง นะครับ ชิ้นส่วนต่อมาก็คือเสื้อนะครับ ผมจะเลือกใช้เป็นเสื้อของ White Mail นะครับ เสื้อตัวนี้เสื้อประจำของผมเลย ผมจะใส่เป็นสกิล Offensive Guard เอาไว้นะครับ แล้วก็ Bludgeoner แล้วก็ Flinch Fleet นะครับ ต่อมาที่ส่วนแขน ส่วนกางเกง และส่วนรองเท้าเนี่ยทั้ง สาม ชิ้นจะเหมือนกันเลยนะครับ ผมจะเลือกใช้เป็นของ Bazelgeuse หมดเลย ในถุงมือเนี่ยมันจะได้สกิล Load Shell มาที่เลเวลหนึ่งนะครับ แล้วก็ Guard Up อีกหนึ่งเลเวล gem สองช่องตรงนี้ผมก็จะใส่เป็น Attack Boost เข้าไปนะครับ ต่อมาก็คือทางฝั่งของกางเกงนะครับ กางเกงเนี่ยเราจะใส่เป็น Attack Boost เข้าไป สอง อันเหมือนกัน สกิลที่ติดมาแล้วกับกางเกงก็คือ Load Shell กับ Guard นะครับ จะเห็นว่า Load Shell ของเราเนี่ยจะเต็มแล้วนะครับ จากถุงมือกับกางเกง การ์ดเราก็จะมี Guard Up มาด้วยนะครับ และสุดท้ายก็คือรองเท้านะครับ รองเท้าเนี่ยเราจะใส่เป็นรองเท้าของบาสกิสเช่นกัน มันจะได้สกิล Artillery มาที่เลเวลสองและการ์ดเลเวลหนึ่งนะครับ มันมีช่องเลเวลสามอยู่ ผมก็จะเลือกใส่เป็น gem Guardian เข้าไปอีก หนึ่ง อันนะครับ และสุดท้ายก็คือทางฝั่งของสร้อยนะครับสร้อยตัวนี้เนี่ยเป็นสร้อยที่ติดสกิล Bludgeoner มาสองเลเวลนะครับ แล้วก็มีช่องสล็อตเลเวลสาม หนึ่งอัน ตรงช่องสล็อตเลเวลสามเนี่ยผมก็จะใส่เป็น Guardian เข้าไปนะครับ ซึ่งสกิล Bludgeoner เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใส่ให้เต็มที่เลเวลสามนะครับ ผมมองว่าถ้าเพื่อนๆไม่ได้มี gem แบบนี้หรือสร้อยแบบนี้เนี่ยให้เรามองหาสร้อยที่มีสกิล Bludgeoner สูงๆก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าถ้ามีแบบนี้แต่ว่าเป็นสล็อตเลเวลสองให้เราใส่ตัวของ Attack ไปแทนก็ได้นะครับ พยายามใส่สกิล Bludgeoner ให้เต็มก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ Active ถ้าเราใส่ไม่ถึงเลเวลสามนะครับ เพราะว่าที่เลเวลสองเนี่ยมันจะ work แค่ตัวคมเหลือง แต่คมเขียวเนี่ยมันจะต้องเป็นเลเวลสามนะครับ ซึ่งสรุปสกิลโดยรวมแล้วนะครับ เราจะได้สกิล Attack Boost มาที่เลเวลสี่นะครับ Bludgeoner เต็มที่เลเวลสาม Offensive Guard ก็จะเต็มที่เลเวลสามนะครับ Artillery เต็ม Rapid Mob เต็ม Guard เราได้มาที่เลเวลสองนะครับ Load Shell เราก็จะได้มาที่เลเวลสอง Max เหมือนกัน Guard Up ได้ที่เลเวลหนึ่งนะครับ Fortify เนี่ยติดมากับสร้อย Flint Free ก็ใส่ gem เข้าไปนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมได้บอกไปตอนแรกนะครับ build นี้ถ้าเพื่อนๆมองว่าเราจะไม่ได้ตั้งเคาน์เตอร์อะไรเลยนะครับ ก็ให้เราเอาสกิล Offensive Guard ออกนะครับ ถ้าเราเอาสกิล Offensive Guard ออกเนี่ยสามเลเวลที่เป็น gem ทั้งหมด แล้วใส่ Attack Boost เข้าไปนะครับ เราจะได้ Attack Boost Max ที่เลเวลเจ็ดเลย เดี๋ยวผมจะลอง test damage ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าแบบไหนมันแรงกว่ากัน ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราใส่ Offensive Guard เนี่ยมันจะแรงกว่านะครับ แต่ว่ามันจะใช้ยากกว่านั่นเอง เพราะเราจำเป็นจะต้องติดเคาน์เตอร์บ่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเลือกใช้เป็น Charge Blade ของทางฝั่ง Diablo เนี่ยความแรงของเราจะอยู่หลังจากที่เราคมลดเหลือสีเขียวแล้วนะครับ พยายามตีให้คมลดเป็นสีเขียวก่อนถึงจะใช้ตัวของ ยู อี ดี ของเขานะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าในกรณีที่เรามีคมเป็นสีฟ้านะครับ แล้วเราใช้ ยู อี ดี เนี่ย การระเบิด Phial ของเราจะออกมาฮิตละประมาณ เจ็ดสิบสี่ นะครับ แต่ถ้าคมเราลดเหลือสีเขียวเมื่อไหร่ ทางฝั่งของสกิล Bludgeoner ของเราก็จะ Active นะครับ บวก Attack ของเราเพิ่มขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ยู อี ดี ของเราก็จะแรงขึ้นนะครับ มาเป็นประมาณ แปดสิบ ครับผม อืม ก็แนะนำว่าการใช้ Charge Blade Diablo เนี่ยตีให้เหลือสีเขียวก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้เป็น Charge Blade ลาจังเนี่ย damage มันจะเท่านี้เลยนะครับ ก็คือ แปดสิบ ตลอดเวลา แต่ใน build ทางฝั่งของ Offensive Guard เนี่ย ในกรณีที่เรา proc counter ติดนะครับ มันจะแรงขึ้นมาอีกประมาณ สิบ นะครับ ก็คือจะกลายเป็น เก้าสิบ นะครับ ต่อฮิตทางฝั่งของ ยู อี ดี แต่เราจำเป็นจะต้อง proc ให้ตรงจังหวะพอดีนะครับ ถ้า proc ไม่ตรงจังหวะเนี่ย มันก็จะไม่บวก Attack เพิ่มให้เราอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือในกรณีที่เราตีได้ตรงจังหวะพอดีนะครับ จะเห็นว่าตัวของไฟของเราเนี่ยจะแรงขึ้นมาเป็น เก้าสิบ นะครับ อันนี้คือ damage สูงสุดที่ผมทำได้แล้ว ผมไม่สามารถทำได้สูงกว่านี้แล้วนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆสามารถทำได้สูงกว่านี้นะครับ ก็ช่วยมาแนะนำบิวผมหน่อยด้วยก็ได้ เพราะว่าก็หาวิธีอยู่เหมือนกันว่าทำยังไงให้มันขึ้นร้อยนะครับ แต่อันนี้คือกรณีที่ไม่กินยาเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ติดสกิล Bombardier ด้วย ซึ่งถ้าเรามาลองเปลี่ยนเป็น Charge Blade ลาจังดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัวสกิลของ Guardian แล้วก็ใส่เป็น Attack เข้าไปแทนนะครับแต่ถ้าเราจะใส่สกิล Attack แบบนี้เนี่ย โดยที่เอา Guardian ออกเนี่ย เพื่อนๆจะต้องใช้ gem Attack ถึง เจ็ด อันเลยนะครับ ก็คือเราจะได้ Attack Max ที่ Level เจ็ด ทั้งหมดจะเป็น gem หมดเลยนะครับ ไม่ได้อยู่ในชุดเซตเลย หน้าตาสกิลเราก็จะประมาณนี้นะครับ สกิล Guardian หรือว่า Offensive Guard ก็จะหายไป จะเห็นได้ว่าถ้าเราเอาสกิล Offensive Guard ออกไปนะครับ ระเบิด Phial ของเรามันจะเหลือนัดละประมาณ แปดสิบสี่ นะครับ แต่ว่ามันจะ แปดสิบสี่ ตลอดนะ Build Offensive Guard เนี่ยถ้าเราไม่ proc Offensive Guard เนี่ยเราจะได้แค่ แปดสิบ นะครับ ซึ่งอันนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกดูได้นะครับ ว่าเพื่อนๆเหมาะในการเล่นแบบไหน ถ้าเราออกไปเล่นคนเดียวเราอาจจะเอา Build Counter ไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราออกไปเล่นกับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเอาเป็น Build อันนี้ไปก็ได้นะครับ หรือไม่เราอาจจะเปลี่ยนสกิลนะครับ ใช้เป็น Axe Hopper นะครับ แล้วก็เน้นชาร์จดาบชาร์จขวานเราเองนะครับ ชาร์จเต็มปุ๊บเราก็ใช้ Axe Hopper นะครับ มันก็จะได้ประมาณ แปดสิบสี่ ตลอดเลย ซึ่งก็ถือว่าแรงมากแล้วนะครับ แค่นี้ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ โอเคครับผมก็ครบกันแล้วนะครับกับอีกหนึ่งบิวทางฝั่งของ Charge Blade หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะครับ มีตรงไหนแนะนำมีตรงไหนอยากให้ผมปรับเปลี่ยนนะครับ วิธีการทำคลิปหรือว่าตัวบิวของผมเอง ก็ลองมาคอมเมนต์มาแชร์กันก็ได้นะครับ ถ้ายังไงวันนี้ mattmass ขอตัวก่อนแล้วดีกว่านะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ